ตัวตัว
ว่าไง
พาเขาไปตลาดหน่อย
ไปทำไมอ่ะ
ว่าจะไปหาซื้อสัตว์ไปปล่อย
ซื้อสัตว์ไปปล่อย
อืมคน
ปล่อยทำไม
ก็ไปทำบุญไง
ไปทำบุญ
ใช่ก็คนแก่เขาบอกว่า
ว่า
ถ้าเราทำบุญไถ่ชีวิตหรือปล่อยสัตว์อะไรเขาบอกว่าห้ามกินอย่างนั้น
เหรอ
อืมถ้าเราปล่อยปลาก็ห้ามกินปลาปล่อยกบก็ห้ามกินกบ
เหรอแต่ทำไมแล้วตัวเองจะไปปล่อยอะไร
อืม เขาก็เลยนึกอยู่ว่าเขาจะปล่อยอะไรที่ไม่ที่เขาไม่กิน
แต่ที่ตลาดมีนะ
ก็ไม่รู้ก็นึกอยู่ก็เลยนึกไปนึกมาก็เลยว่า จะไปปล่อยช้างซะหน่อย
จะไปปล่อยที่ไหน ฮะ
ก็คิดอยู่ว่าช้างมันตัวเท่าไหร่
ตัวละน่าจะสักห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละใช่ไหม
ช้างอะไรถูกจัง
อ้าวก็ช้างแล้วแก
ช้างตัวใหญ่ๆนี่นะ
แล้วแกไม่กินเหรอ
ก็เราปล่อยช้างไงเราจะได้ไม่ต้องกินช้าง
อ้าวแล้วไอ้ที่ไปซื้อมากิน ตัวละห้าสิบหกสิบนั้น ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ช้างอะไร
ตัวนั้นน่าจะเป็นช้างตัวเขียวๆใช่ไหม
ช้างตัวเขียว
ไม่กินใช่ไหม หึ
ๆมันคนละช้าง
คนละช้างอ่ะแล้วแกไม่กินอะไรอีกอะ
ก็ เออไม่กินอย่างเดียวเนี่ยก็ว่าช้างตัวใหญ่เกินอ่ะก็เลยจะไปปล่อยช้างซะหน่อย
เหรอ หรือว่าจะไปปล่อยเสืออีกไหม
<laughs>
นะเสือก็กินไหม
เสือปล่อยไม่ได้หรอกเดี๋ยวกลัวมันกัด
ไม่ได้ อ๋อแต่ก็กินใช่ไหม
เสือ
ใช่ไหม
มันคนละเสือแหละ
เสือ
เนาะทั้งเสือทั้งช้างกินหมดเลยใช่ไหม
อันนั้นเป็นขวดอ่ะแต่อันนี้จะปล่อยเป็นตัว
เหรอ
เสือเหรอ
ปล่อยอะไรนี่หนู
ไปปล่อยช้างไหม
ไดโนเสาร์
ปล่อยไดโนเสาร์ว้าวนะ เอาไปปล่อยไหม ฮะ อันนี้ไปปล่อยไหม
อันนี้ไม่บ่อย
ครับ เอาไปปล่อยไหม
ไม่บ่อย
ไม่ปล่อยเหรอทำไมอ่ะ เอาไปปล่อยได้ไหม ปล่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ปล่อยเอาไปปล่อยวัดไง
โอเคเนาะ